อีกหนึ่งโซนที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงาน Sustainability Expo 2022 มหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ที่ไม่เอ่ยถึงคงไม่ได้ นั่นก็คือโซนนิทรรศการหลัก ซึ่งจัดเรียงรายอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้างาน SX 2022 โดยนำผลงานศิลปะจากหลากหลายเวที สะท้อนมิติต่างๆ ด้านความยั่งยืน บริการถ่ายภาพที่ระลึก รวมถึงเปิดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองด้านความยั่งยืน จากผู้มากประสบการณ์ และกิจกรรมที่น่าสนใจรูปแบบต่างๆ มากมายตลอดวัน
เป้าหมายของ SIBE นะคะ ไม่ใช่แค่การทำให้ชุมชนนั้นดีขึ้น ในช่วงที่เราเข้าไปทำงานกับชุมชนค่ะ keyword หรือ key challenge ของพวกเรานะคะ คือคำว่า sustainability ค่ะ ความยั่งยืน
สีสันของงาน SX 2022 นอกจากนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ที่ชวนให้สัมผัส และเปิดมุมมองด้านความยั่งยืนแบบตื่นตาตื่นใจ ไปกับไฮไลท์หนังสารคดีระดับโลก บนจอยักษ์ขนาดใหญ่ของ National Geographic แล้ว ยังมีความสนุก ความท้าทายที่ซ่อนอยู่ในงานด้วยการเชิญชวนให้ผู้มาร่วมงาน สะสมคะแนน SX Points เมื่อแวะไปร่วมกิจกรรมกับบูธต่างๆ เพื่อนำไปแลกรับของที่ระลึก รวมถึงยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมของหน่วยงาน องค์กร มูลนิธิ ที่ขนทั้งความรู้ ความสนุก ให้ลุ้น รับ แลกของที่ระลึกมากมาย พร้อมกับสาระดีๆ ด้านความยั่งยืนก่อนกลับบ้านอีกด้วย